ครับสวัสดีครับขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ครับ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมาย วันนี้ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะฮะ จากจังหวัดหนองคายนะครับ มีข่าวก็ที่พักฟรีช่วง บั้งไฟพญานาคนะสำหรับนักท่องเที่ยวว่าอย่างนั้นนะครับ นะฮะ พักฟรีช่วง บั้งไฟพญานาคสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาชมปรากฏการณ์บั้งบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายแล้วยัง นะครับ จังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับ ยังไม่มีที่พักนะครับผม กองร้อยรักษา กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่งนะครับเปิดให้บริการที่พักฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นะฮะได้อารมณ์ เข้าค่ายพักแรม ที่นี่นะฮะมีบริการ โรงนอนที่พักฟรี ที่นอนหมอนมุ้งหรือนำเต็นท์มากางนอนได้นะพร้อมทีมงานดูแลรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดมีทั้งแบบส่วนตัวและส่วนรวมนะครับอยู่ใกล้ๆปั๊มน้ำมันปตท.นั่นเองนะเซเว่น อีเลฟเว่นแล้วก็อเมซอนนะครับอ่ะเราไป ฟังเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะเลยนะครับผมพร้อมๆกันเลยครับ ครับสวัสดีครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ บริหารงานสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับผมนะบั้งไฟพญานาคที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่จังหวัด หนองคายนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับผมนักท่องเที่ยวนะที่ไปแล้วไม่มีที่พักนะครับก็ นี่ดูป้ายนะครับบริการที่พัก นะฮะแรมนะนักท่องเที่ยวนะเทศกาล นะออกพรรษาบั้งไฟพญานาคนะฮะกองร้อยอสจนคนะครับนี่เบอร์โทรศัพท์นี่อยู่ข้างบนแล้วเบอร์โทรศัพท์นะครับผม นะฮะ ครับเราไปดูเหตุการณ์กันเลยนะครับผมนะในช่วงนี้นะดูภาพเหตุการณ์นะครับ นี่เอา นี่ครับผม ตรงนี้ก่อนครับตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับผมเนี่ยกองร้อยอาสา นะกองร้อยอาสารักษาดินแดงนั่นเองนะครับจังหวัดหนองคายที่หนึ่งนะครับ นี่ อ่านตามป้ายกันแล้วกันครับอยู่ข้างล่างนะครับผมประกอบภาพไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ที่นอนนะครับที่นอน นี่ที่นอนนะครับจะนอนเป็น หมู่คณะหรือว่าจะเอาเต็นท์ไปกลางก็ได้นะครับผม นะครับเต็นท์เต็นท์ไปกลางก็ได้นะครับผม ขยายหน่อยขยายหน่อย อ่านี่ครับผมเอาเต็นท์ไปกลางก็ได้นะครับ ห้องน้ำ นะฮะ มีห้องน้ำสะอาดนะครับ นี่ นะครับผม ห้องน้ำ สะอาดที่อาบน้ำก็สะอาดนะครับผม นี่เตียงนอนนะครับ นะฮะ แม่สะอาดนะครับ สะอาดปลอดภัยเขาว่าอย่างนั้นนี่นะครับผม โอเคนะครับ อ่า สุดยอดเลยนะครับผม ครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ครับผมก็มาเสนอเป็นกระบอกเสียงแล้วก็โปรโมทให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักเพราะที่จะไป ชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายนะครับผมกองร้อยอาสารักษาดินแดงจังหวัดอุจังหวัดหนองคาย ที่หนึ่งนะครับเปิดให้บริการที่พักฟรีนี่เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอมือถือของท่านนะครับผม นะฮะอยู่หน้าจอมือถือของท่านนะครับ นะฮะ ก็ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับก็หมดเวลาลงนะครับผมขอฝากไว้ด้วยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอนะครับจันตัดลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับผมครับ ก็ผมสวัสดิ์เกิดพิมานครับผมสวัสดีครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับนะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมก็ท่านผู้ชมในนักท่องเที่ยวก็ได้ยินข่าวนี้แล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ติดตามใน YouTube ได้นะครับบ้านผือทีวีนิวนะครับใน Google นะครับผมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม หรือเขียนภาษาไทยบ้านผือทีวีนิวนะครับแล้วก็ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายเพจ Facebook บ้านผือทีวีนิวแล้วก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวทั่วไทยข่าวออนไลน์บ้านผือนะครับติดตามนะครับผมนะฮะ ก็ สะดวกสบายนะครับผมนะฮะเราเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เผยแพร่ออกอากาศเป็นเพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคมนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่ ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมงานนี้นะครับหน่วยงานราชการนะครับผมก็ขอขอบคุณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนนะครับจังหวัดหนองคาย ที่หนึ่งนะครับผมเปิดให้บริการ ที่พักฟรีก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับจะกางเต็นท์ก็ได้นะครับผมจะกางเต็นท์หรือจะนอนแบบ ห้องสะอาดนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดที่อาบน้ำก็สะอาดนะครับผมหรือจะเป็นห้องส่วนตัวนะครับ เบอร์โทรศัพท์แน่ก็อยู่หน้าจอมือถือของท่านนะครับผมครับได้หมดเวลาลงนะครับผมผมสวัสดิ์เครือพิมาย นะครับ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวเรื่องเล่าข่าวบ้านผือได้หมดเวลาลงนะครับผมก็ชมในช่วงต่อไปก็แล้วกันนะครับผมถ้ามีข่าวอัปเดตดีๆ หรือว่ายังไงก็จะนำเสนอนะฮะออกอากาศให้ ผู้ชมได้ ชมกันในเรื่องเรื่องเล่าข่าวบ้านผือต่อไป สวัสดีครับ